สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi F-1 ที่ได้รับการปรับปรุงและนำมาใช้ในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นตำนานและกลับมาโลดแล่นในยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มาร่วมกันค้นหาว่าทำไม Mitsubishi F-1 ถึงยังคงเป็นที่น่าสนใจและยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi F-1 เดิมทีเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีที่พัฒนาโดยญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเป็นเครื่องบินเจ็ตโจมตีลำแรกที่ออกแบบและสร้างโดยญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง จุดเด่นของ F-1 คือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและภารกิจสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด ทำให้มันเป็นเครื่องบินรบที่หลากหลายและทรงพลัง ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้มีการนำโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเครื่องบิน Mitsubishi F-1 ขึ้นมาใหม่โดยใช้พื้นฐานจากโครงสร้างเดิมแต่เพิ่มเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปทั้งในด้านอาวุธ ระบบเรดาร์และการควบคุมการบินจุดประสงค์หลักก็เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพอากาศให้มีความพร้อมในภารกิจป้องกันประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกล F-1 รุ่นใหม่ที่ประจำการในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไอพ่นสมรรถนะสูง ที่สามารถให้แรงขับดันได้มากกว่ารุ่นดั้งเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดหก มัคหรือราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบอากาศพลศาสตร์ให้สามารถบินในความสูงและความเร็วสูงได้อย่างเสถียร และยังสามารถบินได้ดีในสภาพอากาศที่เลวร้ายอีกด้วย ในส่วนของอาวุธ F-1 เวอร์ชันไทยในปี สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธอัจฉริยะ ที่สามารถยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ล่าสุดรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูง เช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ รวมถึงมีปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับการโจมตีระยะใกล้ อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ F-1 เวอร์ชันไทยในปี สองพันยี่สิบหก คือระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ โดยติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงมีระบบเตือนภัยเรดาร์และระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีศัตรู ห้องนักบินของ F-1 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยเป็นจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หรือ Glass Cockpit ที่มีหน้าจอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ สามารถแสดงข้อมูลการบินข้อมูลการรบและสถานะของเครื่องบินได้อย่างครบถ้วน นักบินสามารถควบคุมระบบต่างๆได้ง่ายขึ้นผ่านระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้ควบคุมเครื่องบินได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับและคันเร่ง ทำให้เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการรบ เมื่อพูดถึงการปฏิบัติภารกิจ Mitsubishi F-1 ในปี สองพันยี่สิบหก ได้ถูกวางบทบาทให้ทำหน้าที่หลากหลาย ตั้งแต่การสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึก การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดไปจนถึงการลาดตระเวนทางอากาศทำให้ F หนึ่ง กลายเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สำหรับความคุ้มค่าในการใช้งาน F หนึ่ง รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีราคาต่อหน่วยค่อนข้างประหยัดเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่จากต่างประเทศ แต่ยังคงความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยม ทำให้ประเทศไทยสามารถเพิ่มจำนวนฝูงบินได้มากขึ้นในงบประมาณที่จำกัด และยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศให้มีการพัฒนาและสร้างงานให้กับคนไทย นอกจากนี้การบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงของ F หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการออกแบบให้ทำได้ง่ายและรวดเร็ว โดยมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติและการแจ้งเตือนความผิดปกติล่วงหน้า ทำให้สามารถลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจได้สูงสุด ในด้านยุทธวิธี F หนึ่ง รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้สามารถเข้าร่วมรบในสงครามยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการปฏิบัติการเดี่ยวการทำงานร่วมกับฝูงบินหรือแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและการป้องกันภัยทางอากาศ สุดท้ายนี้ Mitsubishi F-1 เวอร์ชันไทย สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือระหว่างไทยกับประเทศพันธมิตรในด้านเทคโนโลยีและการป้องกันประเทศ ที่ช่วยให้กองทัพอากาศไทยก้าวสู่มาตรฐานใหม่ของความทันสมัยและความพร้อมรบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ หากชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ